อันนี้ไม่ใช่การสยบยอมกับอำนาจรัฐด้วยการไปร้องให้แก้กฎหมายไปฟ้องว่ากฎหมายที่มึงเขียนมามันผิดไม่ใช่การสยบยอมต่ออำนาจรัฐนี่ต่างหากที่เป็นการต่อสู้กับรัฐเหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไปได้ด้วยกันทั้งคู่ไม่ใช่แต่ว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันจบ รณรงค์ก็รณรงค์ไปคุยกันสิจัดอยากจะจัดก็จัดจัดมันทุกอาทิตย์เลยดูซิแต่กฎหมายไม่เปลี่ยนดูซิมันจะเปลี่ยนไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ปิดนะคะว่ารณรงค์ทางสังคมไม่ต้องทำต้องทำอันนี้เนี่ยก็เขาเชิญมาในฐานะนักกฎหมายก็ต้องมาแนะนำเรื่องในทางกฎหมายแน่นอนที่สุดคงไม่ได้เอานักกฎหมายมาเฮ้ยสังคมมันเป็นอย่างนี้ทัศนคติมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพวกคุณจัดรณรงค์ทุกวันเถอะนักกฎหมายอยู่เฉยๆดีกว่าไม่ใช่ถ้านักกฎหมายมาขอโทษทีต้องพูดเรื่องกระบวนการทางกฎหมายถามว่าคุณจะจัดอะไรได้ไหมถ้าจะให้ถามถ้าจะให้บอกนะคะ หรือว่าอย่าบอกว่าบอกเลยอาจจะมาแลกเปลี่ยนกันว่าในที่ผ่านมาในกระบวนการมันเป็นยังไง ประเด็นก็คือว่าถามว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้พรบฉบับที่ว่ามีปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีปัญหาขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะ ถามว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไหม อาจจะขัดแต่ถ้าเกิดรัฐธรรมนูญฉบับนี้โดนฉีกไปในอีกไม่กี่วันมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะคะอาจจะต้องไปเล่นถึงสถาบันอื่นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าขัดไหมเนี่ยมันแน่นอนทุกท่านก็น่าจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยเราก็ขอลงมาดีไซน์นิดนึงนะคะก็คือว่าในที่สุดแล้วเนี่ยกฎหมายก็บอกว่าเฮ้ยคุณมีสิทธิ์ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารคุณมีสิทธิ์ตามมาตรา 45 และกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะคะสื่อทุกอันเนี่ยสามารถเผยแพร่ได้ 1 2 3 4 เว้นแต่ แน่นอนมีเว้นแต่4ประเด็นนะคะมันมีอะไรบ้างเคยเขียนไว้แล้วเคยพูดถึงแล้วเช่นเว้นแต่มันขัดต่อความมั่นคงขัดต่อศีลธรรมมันดีทำให้ประชาชนเสื่อมทรามจิตใจอะไรก็ว่ากันไปมันยกเว้นได้4ประการแต่ว่าการยกเว้นนั้นไม่ใช่อยู่ๆลุกขึ้นมายกเว้นแต่จะต้องรัฐจะต้องออกกฎหมายมายกเว้นสิทธินี้ ประเด็นก็คือว่าการยกเว้นนี้ไม่ใช่ยกเว้นกันได้แบบเต็มที่ยกเว้นยังไงก็ได้โดยใช้ข้ออ้างแค่4ข้อนั้นแต่ว่ามันจะมีมาตราอีกมาตราหนึ่งคือนอกจาก45ในรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยมันจะมีมาตรา29บอกว่ารัฐเนี่ยออกกฎหมายยกเว้นหรือจำกัดสิทธิ์ได้แต่การจำกัดสิทธิ์นั้นต้องไม่กระทบต่อสาระสำคัญของสิทธิ์ พูดง่ายๆว่า คุณมีสิทธิ์ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารคุณจำกัดได้1 2 3 4ต้องมีการยื่นภาพยนตร์เข้ามาต้องจัดลำดับอะไรต่อมีอะไรคุณจำกัดได้แต่คุณจะไม่สามารถออกกฎหมายในลักษณะกำจัดสิทธิ์ไม่ให้เขาแสดงเลย ทำไม่ได้อย่างนี้คือมาตรา 29 ห้ามไว้ มีกำกับเอาไว้ 45 29 ถามว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยทำอะไรได้ไหมถามว่ามันจำกัดไหมแน่นอนเรท 7เนี่ย ห้ามฉายเนี่ยคุณว่ามันกำจัดสิทธิ์หรือจำกัดสิทธิ์ มันกำจัดสิทธิ์สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันเคยมีอย่างนี้นะคะเล่าให้ฟังว่า จะไม่ได้ว่าเป็นคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญปีไหนก็คือว่ามันมีสิทธิ์ว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะตามมาตรา 63 อยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วก็สามารถชุมนุมได้ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเป็นในสนามหรือว่าบนถนนก็ได้หมดถ้าเกิดว่ามันสันติแล้วก็ไม่มีอาวุธนะคะอันนั้นไปคราวนี้ปรากฏว่ามันมียุคนึงเนี่ยพรบทางหลวงอ่ะกำหนดข้อกำหนดมาตราหนึ่งมาบอกว่าใครที่อยากจะ จัดชุมนุมบนถนนหลวงหรือทางหลวงเนี่ยต้องไปขออนุญาต จากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าใจว่าเป็นตำรวจหรือเป็นสารวัตรหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยค่ะหรือว่าผู้ว่าจำไม่ได้แน่ชัด ต้องไปขอ แล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่ให้แล้วคุณจัดมีโทษนะคะ เขาไม่ให้คือเขาไม่อนุญาตแล้วคุณจัดคุณมีโทษก็ปรากฏว่าเนี่ยก็มีประชาชนกลุ่มหนึ่งเขาจะจัดแล้วไปขอ ปั๊บตำรวจไม่ให้จริงไม่ให้จัดในทางหลวงด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ แล้วเขาจัดเขาฝ่าฝืนเขาโดนโทษเขาก็เลยเอากฎหมายฉบับนี้พรบทางหลวงเนี่ยฟ้องเลยศาลรัฐธรรมนูญนะคะว่าเฮ้ยมันขัดกับไอ้มาตรา 63 ที่ว่าด้วยเรื่องการจัดชุมนุมสาธารณะเพราะว่ามันเท่ากับว่าคุณให้อำนาจเจ้าพนักงานในการกำจัดสิทธิ์ ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาว่ามันขัด แล้วปัจจุบันนี้นะคะก็คือพรบไอ้มาตราตรงส่วนนั้นเนี่ยใช้บังคับไม่ได้เพราะศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามันขัดต่อสาระสำคัญของตัวสิทธิ์ เนี่ยนี่คือประเด็นที่ถามว่าเฮ้ยสู้กับรัฐแล้วชนะบ้างไหมมีบ้างเหมือนกันแม้จะไม่มากก็ตามนะคะมีบ้างเหมือนกันก็เนี่ยสู้ปั๊บถามว่าเนี่ยถ้าเอาอันนี้มาเทียบกันเนี่ยถามว่าไอ้มาตราที่ว่าไม่ว่าจะเป็นมาตรา 29 ที่กำหนดให้คณะกรรมการเนี่ยสามารถ ตัดทอนหรือว่าบอกตัดทอนนี่ยังถือว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์แต่ให้กรณีที่ว่าห้ามฉายไปเลยเนี่ยมันเป็นการกำจัดสิทธิ์เนี่ยถามว่ามันควรมีไหมเพราะถ้าเกิดไปฉายนี่มีโทษใช่ไหมคะ
201 ล้านบาท
201,000,000 บาทถามว่านี่เป็นเรื่องมีโทษด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนต้องได้รับผลกระทบโดยตรงประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดเราวิเคราะห์ได้ออกมาอย่างนี้แล้วเฮ้ยในที่สุดเนี่ยกฎหมายที่ให้อำนาจคน7 คนในการที่จะมาใช้ทัศนคติศาสนาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ห้ามฉายเนี่ยถามว่า ที่สุดขัดไหม ก็ต้องบอกว่าขัดพอขัดปั๊บทำอะไรได้ ประเด็นคือทำอะไรได้ แน่นอนรณรงค์ทางหนึ่งอีกอันนึงเนี่ยถ้าจะให้แนะนำนะคะคือไม่รู้ว่าจะยังไงจะทำหรือเปล่าเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ร้องศาลรัฐธรรมนูญได้อันนี้คือในแง่ที่ว่าบอกไปเลยว่าไม่กฎหมายมันขัดเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดมาตรานี้ออกหรือว่าเรื่องเซ็นเซอร์ไม่ควรมีต่อไปแล้วเพราะว่ามันขัดกับมาตรานั้นมาตรานี้แต่ว่าเขาจะมีหลักเกณฑ์นิดหนึ่งนะคะเช่น ไม่ใช่เช่นคือมีหลักเกณฑ์3ข้อ ข้อหนึ่งเลยก็คือว่าคนที่จะไปร้องได้เนี่ยต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากตัวกฎหมายนั้นโดยตรง นะคะก็คืออะไรก็คืออย่างผู้กำกับเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือโดนเจ้าคณะกรรมการเนี่ยใช้กฎหมายนี้มาบอกคลิปเองห้ามฉายได้รับผลกระทบโดยตรงแน่นอนเข้าอยู่แล้วแต่ถามว่าประชาชนได้รับโดยตรงไหมอันนี้ยังอาจจะต้องตีความกัน นะคะว่า ประชาชนก็มีสิทธิ์เหมือนกันในการที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารแต่ว่ามันก็ไม่ตรงซะทีเดียวมันจะเป็นอ้อมๆนะคะแต่ว่าตรงๆเนี่ยคือผู้กำกับแน่นอนอันที่สองได้รับผลกระทบโดยตรงแล้วเนี่ยต้องมีลักษณะคำร้องที่ขอไปก็คือต้องร้องว่าไอ้มาตราเนี้ยมันขัดกับพรบขัดกับรัฐธรรมนูญข้อไหนเอาไว้ได้ คือเขียนคำร้องในลักษณะนี้ขึ้นไปนะคะ กับข้อ3เนี่ยอันนี้จะค่อนข้างยุ่งยากนิดหนึ่งก็คือว่า เขาในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเขียนทำไว้ทำนองว่าจะฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้เนี่ยมันต้องหมายถึงว่าคุณใช้ช่องทางอื่นไม่ได้แล้ว ประเด็นก็คือไอ้ช่องทางนั้นเนี่ยมันคืออะไรก็คือที่ไปดูมานะคะก็คือว่าคุณจะต้องใช้2ช่องทางก่อนก็คือว่าคุณจะต้องร้องเนี่ยว่าไอ้เนี่ยมันขัดเนี่ยไปกับกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งเราก็อาจจะคาดหวังอะไรไม่ได้ นะคะ ร้องให้เขาเนี่ยเอาเรื่องนี้ต่อขึ้นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นต้องผ่านช่องกสมก่อนอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองถ้ากรรมการสิทธิ์ มันไม่ยอมให้ไม่ยอมเอาขึ้นไปเราต้องไปร้องอีกที่หนึ่งหรืออาจจะร้องคู่ขนานกันไปก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นอีกองค์กรหนึ่งซึ่งก็จะมีระเบียบอะไรต่อมีอะไรนะคะก็ร้องขึ้นไป ถ้าในที่สุดเนี่ยไอ้สององค์กรนี้เนี่ยทัศนคติมันก็อย่างนั้นอย่างนั้น แก่ไม่รู้มันจะแก่มันยังไงแล้วมันก็ไม่ยอมเอาขึ้นให้นั่นแหละถึงวันนั้นเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะสามารถร้องกับศาลรัฐธรรมนูญได้เอง นะคะมันก็จะมีเงื่อนไขแค่นี้คือถ้าที่สุดทำตาม step นี้ แล้วปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญเผอิญทัศนคติเปลี่ยนไปแล้วนะคะแล้วก็แก้แล้วก็บอกว่าชี้ลงมาเลยว่าอันนี้มันขัดแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกฎหมายเนี่ยมันมีมาตรานี้อยู่เพราะฉะนั้นมันใช้บังคับไม่ได้ต่อไปแล้ว ถ้าเกิดทำได้อย่างนี้ต่อไป มันก็จะไม่มีเรื่องเซ็นเซอร์แต่ถามว่ามันอาจจะเซ็นเซอร์วิธีอื่นแต่ว่ามันต้องไม่ใช่ใช้กฎหมายฉบับนี้อันนี้คือประเด็นที่ว่าถ้าจะมองในแง่ของการแก้กฎหมายควบคู่ไปด้วยนะคะแต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งปวงก็เป็นเรื่องข้อเสนอ นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำไหมหรือว่าเราจะรวมตัวกันเข้มแข็งสร้างอำนาจต่อรองอะไรได้มากกว่าที่